ต่อไปนี้จะมีค่าโดยสารหรือว่าการเปลี่ยนสายที่ไม่มีการซ้ำซ้อนให้ชัดเจนมากขึ้น โครงการเหล่านี้ครับเราต้องการเพราะว่าประเทศของเรามีต้นทุนโลจิสติกมากเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน กระทบขีดความสามารถแข่งขันอย่างยิ่ง ค่าโลจิสติกต้นทุนเนี่ยประมาณ 14-15% ต่อ GDP ถือว่าเราแข่งขันลำบากครับ สิงคโปร์มีอยู่ประมาณไม่เกิน 8-9% ผมคิดว่าประเด็นนี้ทุกคนเห็นตรงกัน สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลพยายามผลักดันมาตลอดก็คือความสุขของพี่น้องประชาชน ดังนั้นคนที่จะต้องใช้รถไฟต่อไปนี้จะสะดวกมากขึ้น ถ้ากฎหมาย 3 ฉบับที่เราพิจารณาตลอด 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาผ่านสภา ความมุ่งหมายของเราในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เป็นรัฐบาล เราอยากจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นให้ได้เราประเทศเราใช้งบประมาณขาดดุล เราใช้มากกว่าเราเก็บได้ เงินที่เหลือมาจากไหนครับ มันก็มาจากเรากู้เงินนะครับโดยรวมในฐานะรัฐบาลก็จัดสรรเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี ออกไปเป็นงบเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งงบกลางตามความจำเป็นเรื่องด่วนหรือเป็นสิ่งที่หน่วยงานต้องการวางแผนงบประมาณมาเป็นขั้นเป็นตอน หลักการหนึ่งที่เราเคร่งครัดก็คือการบริหารให้เกิดสิ่งที่ถูกต้องให้มันงอกเงย เราเองคิดแล้วครับว่า cost benefit เปรียบเทียบผลได้กับผลเสียที่ได้รับเนี่ยมันคืออะไร มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับรฟม.มีเงินสะสมจำนวนมาก เกิดจากไหนล่ะครับ เกิดจากพี่น้องประชาชนใช้รถไฟฟ้าขึ้นสัญจรไปมาจนมีเงินสะสม แล้วถามว่าถ้านโยบายนี้เกิดขึ้น เราไม่ให้เขาใช้ตรงนี้เอาไปใช้ตรงไหนครับ ตั๋วร่วมที่เราเพิ่งผ่านไปเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมา ก็มีเงินที่ต้องเป็นค่าบริหารเป็นทุนประเดิมเยอะแยะเต็มไปหมด ผมขออนุญาตชี้ประเด็นให้ท่านสมาชิกสบายใจครับว่ารัฐบาลไม่ได้พยายามฝืนในสิ่งที่มันไม่สมควร เงินเนี่ยถ้ากองอยู่ไว้เฉยๆ มันเป็นเงินที่ได้ดอกเบี้ยตอบแทนน้อยนิดครับ แต่กับเราว่าเราต้องเอาเงินที่ไปเสียต้นทุนมากๆ มาบริหารจัดการเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชน ผมอยากให้ท่านช่วยดูครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ เมื่อผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมคนมาขึ้นขนส่งสาธารณะมากขึ้น ผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นความก้าวหน้าที่ชัดเจนและทั่วประเทศได้ประโยชน์